สวัสดีครับ วิถีควาญชรา ห้อยห้อย คือเฮ็ดจังซั่น ยาย ลงมาเดี๋ยวนี้เองหลัง เล่นดินเหรอ ว่าพามากินหญ้าบ่แม่นตน หญ้างามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแรง มันอยากแห้งจักหน่อย งามอยู่ ปกติก็กินดีล่ะ โอ้เล่นดินเล่นดินเล่นดิน คืออยู่ สิบ่ให้ลงเลยบ่ เล่นดินดี เล่นทราย หอบเอาหญ้านั่นงามๆนั่น กินให้แน่ เออ เล่นไปเลยยายเล่นไปเลย ให้ถือใจเธอเลย โอ้ ได้คือบ่อยาก <coughs> หอบเอายายหอบเอา พามากินหญ้าพี่น้อง พามาเสมอ กินหญ้าขนมาแล้วว่ามันกินหญ้าขนสิเพื่ออยากหญ้าขน มื้อนี้เลยมากินหญ้า ใบหน่อย หญ้าใบเขา แต่กินบ่เท่าดีเท่าที่ควร กินไปเล่นไป ไปแล้วบัด ไปทางไหนบ่ ไป กินต้นพร้าวเพิ่นบ่ กินก้านพร้าวบ่ ปะ ปะยาย มา ที่ละพี่น้อง กินก็กินแตะปลาย ต้องใส่แขวสิบ่ดีแห้ง กินแตะปลายกิน สั้นๆ กินแตะอันปลายสั้นๆต้องใส่แขวเล่าสิบ่ดี ปะปะ ปะ ปะ ปะเตี้ยปะ หักการพา อันนั้นว่าแขวบ่ดีพันอยากกินการเผา จักสิเอาจังไหน ไม้เต้าล่างคือกัน ต้นเต้าล่างนี่ว่าแขวบ่ดีบ่อยากให้กิน พันมักมักมัก มักกิน ไม้แข็งแข็ง ต้นแข็งแข็งมักกินดี จักสิเฮ็ดจังไหน แหน่อย่าถูเด้อ หักแท้ๆต้นเผาน้อยๆนะ ฮะ ห้อย ต้องเสียงดังๆเลยพี่น้อง คันเอิ้นค่อยๆนี่เพิ่นบ่ เพิ่นบ่สนใจดอกต้องเสียงดังๆจักหน่อยตัว ว่ามักให้ก็บ่บ่เชิงให้ บ่เชิงมัก แพ้คันให้ให้เพิ่นเอาอีกละเครียด โอ้ คันเอาใจตัว พามากินหญ้า แน่แน่แน่ถอย เออ หอบเอา นี่ละว่าเลี้ยงยากบ่สร้าง คันเพิ่นกินให้มันก็บ่ยากเอาไปปล่อยกินใสก็ได้ นี่เพิ่นบ่กินสำคัญเพิ่นบ่กินให้นี่ที่ <coughs> มันก็เลยเป็นยาก